ต้นกล้วยนี่ดูแล้วน่าเป็นห่วงฮะ สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่สวนตาทายายเอ๋อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี เมื่อคืนนี้มีฝน ตกหนักฮะ พายุลมแรง วันนี้ก็เลยจะมา ดูความเสียหายว่าที่สวนจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าดูในภาพรวมแล้ว ก็ ไม่ได้เสียหายอะไรมากครับ มาดูต้น ต้นอบิวที่ ปลูกเอาไว้ ดู สภาพเขาฮะ โดนลม กิ่ง โน้มไปหมดเลยฮะ มาดูอบิวอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้โดนลมโยก เสียทรงไปหมดเลยฮะ ดูฮะ ยังดีนะฮะที่ว่า ผลอบิวเขา ยังร่วงไม่มาก เดี๋ยวผมจะดูด้านล่างว่าเขาร่วงแค่ไหนนะฮะ ดูแล้วก็ร่วงไม่ไม่กี่ผลฮะผลอบิว แต่กิ่งก้านเขานี่ เอ็นไปหมดแล้วฮะเอ็นจน เสียทรงไปหมดแล้วฮะเนี่ย เขาเอ็นลงมาขนาดว่า ผลบางผลที่ว่าอยู่สูงๆที่ผมเอื้อมไม่ถึงนี่ผม เอามือเอื้อมถึงได้เลย มาดูผลไม้ชนิดอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ อันนี้ต้น ต้นพับช็อกโกแลตก็ยัง ยังปกติดีอยู่นะฮะ ไปดูอันนี้เป็นต้น แอปเปิลสตาร์ เขาโดนลมลมโยกเยอะเหมือนกัน คือเสียทรงไปนิดหน่อย แต่ไม่ได้เสียหายอะไรมากครับ อันนี้เป็นต้น ถั่วไอศครีมที่ ผมตอนแล้วก็เอามาปลูกไว้ กับอีกต้นหนึ่งเป็นต้นเพาะเมล็ด ปลูกไว้ใกล้ๆกัน เขาก็ เอ็นฮะเอ็นแต่ไม่ไม่ได้เสียหายอะไร ยังเดี๋ยวจัดแต่งทรงเขาหน่อยก็น่าจะดีขึ้น ก็มาดูด้านนี้ อันนี้ต้นกล้วยต้นกล้วยนี่ดูแล้วน่าเป็นห่วงฮะ อันนี้ผมค้ำเขาไว้นะฮะ ต้นกล้วยผมค้ำเอาไว้ดูเขาเอ็นเอ็นน่ากลัวฮะ ผมค้ำด้วยไม้ไผ่ฮะไม้ไผ่ลำเดียว ดูสภาพเขาแล้วเขาคงจะ โอ้แย่เลยฮะ ตรงนี้ฮะ ลำต้นเขาหักฮะเขาหัก แต่เขาไม่ล้มลงไปเพราะว่าผมค้ำเอาไว้ไงผมค้ำเอาไว้ เขายังไม่ล้ม เดี๋ยวก็คงต้องต้องปล่อยแบบนี้ไว้ก่อนดูว่า เขาจะอยู่รอดได้ไหมเพราะว่าผลเขาเนี่ยผมคิดว่ายัง ยังเล็กอยู่เดี๋ยวไปดูผลเขาก่อน ผลของเขาผมห่อเอาไว้ฮะต้อง ต้องแอบดูด้านล่าง เนี่ยผลเขายังเล็กอยู่ ยังไม่โตเท่าไหร่ ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าเขาจะจะรอดไหมจะรอดไหมแต่จะเอาไว้แบบนี้ก่อนนะฮะ ถึงเขาจะหักก็จริงแต่ผมยังค้ำเขาเอาไว้ไงเขาไม่ได้แบบหักขาดเพียงแต่ปลีๆออกมาเท่านั้นเอง ก็มาดูต้นกล้วยอีกต้นหนึ่งที่ผม ค้ำไว้เหมือนกันเขาติดติดผลแล้ว ก็ ลำต้นไม่ได้หักฮะลำต้นไม่ได้หัก เพียงแต่ใบอาจจะเสียรูปไปหน่อย ต้นนี้นี่ผลเกือบ เกือบจะเก็บได้แล้วล่ะ เดี๋ยวขอแอบดูหน่อยนึง ผลเขาใหญ่แล้วฮะผลเขาใหญ่แล้ว แต่ยังยังเก็บไม่ได้ ผมกะว่าจะเก็บประมาณสักสิ้นเดือนนะสิ้นเดือน ดูสภาพโดยรวมแล้วไม่ไม่ได้เสียหายมากครับ ไม่ได้เสียหายมาก ที่เสียหายจริงๆก็อาจจะเป็นต้นกล้วยต้นนี้ต้นเดียว ส่วนต้นอื่นเดี๋ยวก็คงจะฟื้นขึ้นมาได้ ก็วันนี้มาดู ความเสียหายหลังจากฝนตกหนัก พายุ ลมแรงฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชม สวัสดีครับ